โลสวัสดีกับผมอีกครั้งนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire ทั้งหมด CVC นะครับ ซึ่งมันก็รี season ไปแล้วนะ จากเดิมที่ผม rank แดงนะครับก่อนนี้ก็เหลือแพทินัมนะครับ rank เราเริ่มเกมเลยนะครับการรีซีโอ้ season นี้เริ่มใหม่ให้จานกสวรรค์เดี๋ยวจะเจอคนลาวเฉยเลย
Revenge tastes sweeter with superior
ว้าว รู้สึกว่า Free Fire เป็นจากเดทเหรอครับเนี่ยทำไม
I'm special enough to show
ลิ้นเป็นไรเนี่ย รู้สึกว่า Free Fire มันจะ re season นะครับ ก็จาก rank แดงของผมเหลือแพลทินัม แล้วก็กลายเป็นเหมือนหิมะตกแบบต้อนรับหน้าหนาวหรือแบบ Free Fire หน้าหนาวเข้ามาแต่ตอนนี้มันร้อนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวกลับมาใช่เลย โอ้เดี๋ยวโยโย่ Hello everybody Hello everybody นายก็แตกเหมือนกันแหละเพื่อน ไม่ต้องหรอกเพื่อนฉันฆ่า กูไปชุบมึงหรอกไอ้สัตว์กูจะลัดคิวคนอย่างเดียว โอ้ยเฮียโดนลัด ลาเดี๋ยวพุ่งไป ไหนอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนอ๋อตัวนั้น ไอ้เฮียไม่ได้เล่นนาน มือฝีมือตกอะไม่ได้เล่นนาน คิวนึงก็ยังดี ไม่ได้เล่นนานฝีมือตกเลยไอ้เฮีย
แพ้อีกเลย
ไม่ได้เล่นนานโอ้ยสัตว์ฝีมือตก
Disappointed.
ก็เอเคมาเฮ้ย เฮ้ย ลูกเปิดไหน เฮ้ยอะไรเหรอ มันคืออะไรมันเป็นระเบิดเหรอหรือมันเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้ไม่ทราบ กูไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานฝีมือตกหมด มันจะพื้นพวกนี้มันเหมือนจะเปลี่ยนไปใช่ไหมแต่ก่อนมันจะเป็นสีเขียวๆใช่ไหมครับ อันนี้มันเหมือนเป็นสีอะไรวะ สีขาวๆอ่ะเอ้ยเฮียโดนยิง ชิบหายแล้ว นั่นน่ะรอเพื่อนปล่อยเพื่อนตายไป จะเอะ ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยอ๋อเป็นอย่างนี้ โอเคชุบเพื่อนก่อนไอสัตว์ ไม่ได้เล่นนานลืมไปหมดแล้วมันเป็นยังไง แถมรี season แล้ว จำ season ไปแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันพันยาเลยสัตว์ใช่ไหม โอเคเอาไว้เป็นภาคทีหลังนี้ไหมไม่ภาคตอนนี้อ่ะ
Is that all?
น้ำแข็งเอา โอเค ลองขอปืนไปดูเพื่อนจะซื้อให้นะครับเอาไปที่เคยได้มานะครับซื้อไอ้บอลดูเยอะๆเลยนะครับเขาฟังแล้วไปจะได้ซื้อไปนะครับแล้วไปจะได้ก็ต้องไปมันนั้นจะไปนะครับจะได้แบบ เฮียอะไรเนี่ย พูดเฮียอะไรตอบกูมา <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไม่ได้จะเล่นไหมครับ โอ้ยผมมีเกมไหมครับแท้เลยนะ แท้แบบฟรีด้วยไม่ได้โหลดเถื่อนด้วยของแท้ 100% Java ด้วย Java Edition Java Edition ในมือถือแบบแท้ 100%
First blood.
อ๋อแตกหนึ่ง สวยพี่สวย จ้าเอมีคนอยู่ดีไหมไม่มี เอ้ย AK มันกูเลยวะเอ้ยสัตว์อุ้ยเชี่ยเจ็บ เจ็บเจ็บ เรือโอ้ยสัตว์ด้วยเจ็บไอ้ปืนอะไร AK มังกรเหรอ ไม่รู้สายเติมชัวร์ มันน่าจะเป็น AK มังกรนะ มองไม่เห็น เหมือนจะเป็น AK มังกรฟ้าจ้า เอาเฮียมึงลีลาไม่ชุบกูสักทีสัตว์ เหลือคนเดียวละคานี่มานั่นนั่นยิงมันซัดหน้ามัน ชนะ เอ๊ะทำไมซีซั่นนี้มันง่ายเนี่ยเสียงเกมไม่ค่อยมีเปิดหน่อยก็แล้วกัน เสียงเกมมันไม่ค่อยมี
Is that all?
ดูทรงแล้วคง
Disappointing.
ก้อนหิมะ
ขอบคุณนะ
เอ๊ะ หนาวอย่างนี้ free Fire มันต้อนรับหน้าหนาวเหรอโอ้ยโอ้ย เฮียอะไรวะเมื่อกี้
ขอไอซ์วอลหน่อย
ไอ้โบเฮียเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนดีว่ะ ปืนดีปืนดี ไม่ใช่ AK ละ โอ้ยดูดีโคตรเตเลย ปืนดีปืนดีปืนดีชิบหาย โอเคมันยิงไปละ สงสัยต้องไปรอดซะละ นั่นนั่นนั่นไง จ๊ะเอ๋จะคิดว่าแบบ กูไม่เห็นนะไอ้เจ้าโง่ไปไอ้เจ้าบ้าไอ้ทำบ้าอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยล็อกขากูปืนก็รีโหลดกระสุนนานชิบหายสัตว์ มันเอาแมงมุมมา
First blood.
โดนล็อกขา โอ้
Double kill.
แพ้เลย ดูทรงแล้วตอนนี้น่าจะแพ้นะครับ999 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ที่คิดว่าจะแพ้เนี่ย ว่าแล้วพี่ก็มีแต่คนกากอยู่สัตว์ ว่าแล้ว มันต้องแพ้แน่นอน999 ล้านเปอร์เซ็นต์ตาเนี่ย
Is that all?
ทำไมตอนแรกๆมันออกไปทรงง่ายวะ
Disappointing.
เอานี้มาก็แล้วกันลองใช้ดู ไม่เคยใช้เอาจริงเคยใช้อยู่แหละแต่ไม่ค่อยชอบ อยากลองใช้ดู ไม่ได้เล่นอ่ะไม่ได้เล่นนานจนฝีมือตกมาแล้ว จากเดิมกากจนแล้วกลายมาเป็นกากกว่าเดิมอีก10 เท่าไอ้สัตว์ ดี เย็ด ว่าแต่ไอ AK มังกรมันตึงจัดเลยนะ ใช่ไหมใครเห็นว่ามันเป็น AK มังกร เม้นบอกเลย ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ช่างแม่งแต่กูเห็นมันเป็น AK มังกรฟ้า 100% จะเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาจากไหน
First blood.
ไอ้เหี้ยเลือดกูหมดเลย ไอ้สัตว์
ขอของหน่อย
ไอ้แค่เลือดกูมันจะหมดเนี่ย ไม่น่าขึ้นมาเล่นเลย ไอ้มันเนี่ยเป็นจุดที่ผมชอบเล่นนะ แต่ถ้าเกิดมันมีคนตาดีแบบเมื่อกี้ก็แย่เลยแหละไอ้สัตว์ แล้วมันเดี๋ยวไอ้รอบแรกที่มันยิงผมมันอยู่ไหนอะ ใครเห็นบ้าง หันหลังไปก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้ตีแพ้ แพ้อีกโอ้ยเหี้ย อันนี้ก็ ถึงแม่งจะมีปืนอะไรไม่รู้เลย ดูทรงแล้วตีจบแน่นอน ตีก็มีแต่คนกากอยู่ โดยเฉพาะไอ้
Double kill.
นั่นเห็นไหมนะ มันจะมี AK มังกรอยู่ตัวหนึ่งอะใช่ไหมแต่มันยิงได้เดี๋ยวฮะเกียโป
Triple kill.
โอ้โหเสียง โอ้โหเสียงนอกเข้าหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไปไปไป
เฮ้เร็วๆดิ จังหวะนี้ก็ ต้องมา รอจริงๆเหรอเนี่ยกูไม่อยากรออ่ะ แล้วกูก็ไม่อยากรออย่างนี้ด้วยกูขี้เกียจรอ กูไม่อยากรอเลยเนี่ยมันทำไมมันนานขนาดเนี้ย ตีก็กากชิบหายโอเลออน อย่างนั้น จะได้ชนะมันก็โอเลออนเหมือนกันวะ
Triple kill.
ตึงจัด มาลัดบวก ซีซั่นนี้แรงผมก็อ่ะ จากแรงแดง ในที่สุดก็ดาวคือ โอเค
I don't plan on dying anytime soon.
แพทินัมไอวี เอา ช่างมัน โอเคครับผมก็ไม่ได้เล่นนานนะก็ฝีมือตก ก็ มีเพียง ขึ้นน้ำเหี้ยอะไร ขอภาพนี้ไปทำปกหน่อยก็แล้วกัน แคปภาพไปทำปกแปะ เสร็จ จบคลิป แล้วกูก็ตัด